สวัสดีครับ อยู่กับผม DK 789 นะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นอัสดง เหมือนเคยนะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 2 ของผมนะครับ ที่เพิ่งทำคลิปมา แต่วันนี้ผมจะพามาตี คนที่เป็นตำนานนะครับ ที่เขาเรียกอะไรครับ มีความรู้ด้านอุปกรณ์หรือว่าการจับคู่ผอบออะไรเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตีป้อมแป๊บหนึ่งครับ ขอหาป้อมตีก่อน พอดีมี quest อันเนี้ยเข้ามา12 ป้อม 6 ป้อมอะไรเงี้ยครับ โอเค ขอเวลาตีป้อมแป๊บ ส่งเข้าแล้วใครได้บ้างเอ่ย ผมไม่รู้ว่าเสียงไมค์ผมมันดังไหมนะครับ พอดีว่าผมยังไม่มีไมค์ผมใช้ กับโทรศัพท์ โอเค ทีนี้มาดูกัน ผมจะตีเยโดนะครับ ที่เขาเป็นตำนานนะครับ โอเค ของเขานี่คือ คีสามสายนะครับ ม้าลาบธนู คียันประดับอ่ะ ก็คือแข็งมากอันเนี้ย แต่เมื่อวานผมไม่ได้ตีให้ดูนะครับ ที่เป็นคลิปแรกที่ผมทำไปอันนั้นผมเทสเนาะ แต่อย่างวันนี้เนี่ยผม ตั้งใจละ แต่ไม่รู้จะไหวไหมนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย แต่ว่าปกติผมบอกก่อนก่อนหน้านี้ประมาณ2วันนะครับ 2-3 วัน ผมเคยตีเกสชนะอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่ได้จัดแบบนี้ เขาจัดทัพแบบเอา4ไว้ข้างบน เอา1ไว้ล่าง แล้วก็ รู้สึกว่าเขาไม่ได้ใช้ปากเกา ด้วยนะ แต่ว่าอย่างวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแกเอาปากเกามาใช้ แต่รู้ว่าแข็งแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาลองเทสตีกันดู โอเค ขอเช็คทับแป๊บหนึ่งนะครับ คือ เยโดแกแข็งมากผมบอกก่อน คือตำนานเลยแหละครับคนเนี้ย อุปกรณ์เขาอะ โอเค คือบางทีอย่างแบบเนี้ย คือแกจัดทัพแบบเนี้ย แกจัดทัพ ถือว่าดีเลยนะ เพราะว่าแกเอากวนอูไว้ด้านใน แล้วเวลากวนอูฟัน กวนอูของแกฟันนะครับ จะฟันโดน3เป้าหมาย ถึง4เป้าหมายเลยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวธนูผมมันจะเอียงมา คือหนีไม่ได้ ถ้าเขาจัดทัพแบบนี้ผมจะหนีไม่ได้เลย เห็นไหม กวนอูแกออก skill ก่อน แกฟันโดน4เป้าหมายเลยอะ อันนี้ผมน่าจะเสียเปรียบละ คือถ้าผมไม่ได้ออก skill ก่อนอีกอย่างของผมมาเป็นรองเขาแล้วก็ ด้วยความจุของทหารอย่างเงี้ยครับก็เป็นรองของแกเหมือนกัน แล้วยิ่งกวนอูแกออก skill ก่อนคือ4ตัวผมอะหยุดชะงักไป นิดนึงอะ คือมีผลนะครับเหมือนอย่างที่ผมพูดไปคลิปแรกอะครับ คือรอบนี้แกจัดทัพแบบนี้ถือว่าดีดีแหละ อันนี้ผมน่าจะแพ้แหละครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามตีให้ดู ว่าจะมีโอกาสที่จะชนะไหมอย่างผม VIP 17 เนาะเหมือนที่ปกคลิปอะครับ แล้วก็ อันนี้คือตีของคนที่แบบมีคลีแบบคลีเยอะจัดๆ อันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะกดข้ามดีกว่าสคิปไปเลย แต่ว่าที่พี่เยโดแกจัดแบบนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าอย่างพี่จิวหรือว่าพี่โทนี่มาตีจะชนะไหมเพราะว่าอย่างพวกเขา จุทหารเยอะแล้วก็ V18 เหมือนกัน ก็อุปกรณ์ก็ ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยครับ โอเค อันนี้ผมว่าผมตีรอบดีกว่าเดี๋ยวขอสลับตำแหน่งก่อน อันนี้ผมพยายามจะ ตำแหน่งเนาะแล้วก็เปลี่ยนผบ.แต่ยังไงก็ยังมีตัวบัฟอยู่ เหมือนเคย เหมือน คือแกแข็งมากอันเนี้ยแล้วก็แกตำแหน่งทัพของแกจะดีมากคือธนูผมหนีไม่ได้เลยรอบนี้ผมเอาธนูมาไว้หลังกวนอู ไม่อยากไว้ตรงกลางเพราะว่าจะโดนเยอะเกินเพราะว่าแกเอากวนอูไว้ด้านใน ไม่เป็นไรโดนใบแต่ว่าโดน2เป้าหมาย ดีกว่าโดน4เป้าหมายนะครับอันนี้ผมสลับกวนอูกับ XY เนาะ ผมจะให้ XY ผม มัน คือ skill หนึ่งของ XY อ่ะ มันมี AOE อันนี้ผมจะกรอเป็นเร็วๆหน่อยนะครับ คือเพื่อไม่ให้เสียเวลามากครับ โอ้ยคือ เห็น XY ผมไหม นี่ XY ผม มีทองขีดด้วยนะแล้วก็มีเลือดชุดนะครับ สัก4ชิ้นมีเลือดมีป้องกันคือหายเร็วมาก อันนี้ก็ไม่น่าชนะอย่างด้านบนทัพ 1-1 ผมก็สู้แกไม่ได้อยู่แล้ว น่าจะเป็นที่ของแล้วก็ผบ.ด้วยครับ ผมใช้ริชาร์ดมาแต่นะของแก ใช้ปากเก่าอันนี้ผมก็พยายามกอเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ คือเรามาดูกันแบบเร็วๆเลยแต่ว่าน่าจะดูทันกันเนาะผมว่า โอเคแพ้อีกแล้ว ผมมีความพยายามนะ พยายาม คือเราด้วยค่าพลังด้วยครับ แล้วก็ของต่าง แต่ว่า VIP ก็ต่าง แต่ผมจะพยายาม คือเขาเรียกอะไรครับตำแหน่งหรือว่าเหมือนที่ผมพูดคลิปแรกครับ โอกาสของการออก skill หรือว่าประดับ ผมภาวนาให้ประดับของแก อาจจะทำงานช้ากว่าของผม นิดหน่อยอย่างเงี้ยผมก็มีโอกาสชนะอยู่นะ นี่ผมสลับตำแหน่งนิดนึงสังเกตไหม x y ผม แต่รอบนี้เหมือนดีขึ้นนะ ก็คือ x y แกไปแล้ว แต่ว่าทราจันผมก็ไปเหมือนกันนะ โอ้ รอบนี้ก็น่าจะแพ้เช่นเคยครับ ผมแค่สลับตำแหน่งไปสลับตำแหน่งมาครับ ถ้าผมตีแบบ 4-1 ไม่ได้ ถ้าแบบเนี้ยคือผมตีคนโหดๆแบบ 4-1 ไม่ได้ ผมจะไม่ชนะเลย เพราะเราจะลุมแทงเขาไม่เข้า แต่ว่าอย่างคน V18 หรือมีของอาจจะเข้าก็ได้ผมไม่แน่ใจครับ อันนี้ผมมาตีในพูดถึง V15 16 17 นะครับ โอเคอันนี้ผมลอง skip ดู ผมลองใช้ trick แบบว่า skip ดูก็แพ้ ทีนี้มาลองกัน เอาใหม่ แบบ 1 1 3 3 ลุม 1 แล้วก็1ชน 2 1ชน 2 แทง2ทับไปชนนะครับ คืออันนี้ก็ถือว่าเป็นการโกงระดับหนึ่งนะ แต่สำหรับคนมีของเช่นพี่เยโดอย่างเงี้ย คือผม ว่าค่อนข้างยากใช้สูตรนี้ก็ไม่น่าจะได้ แต่ถ้าเป็น V18 ผมว่ามีโอกาสนะ แต่ก็ไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคย V18 <laughs> ผม V17 อยู่เลย ผมก็ดิ้นรนไปเรื่อยครับ พยายามที่จะเอาชนะคนที่มีพวกพี่เขาครับ แต่ก็ไม่เคยฝืนมากนะ แต่ว่าอันนี้ผมพยายามลองในสิ่งที่ผมคิดว่า เอ้ย ผมยังลองไม่ครบอะไรเงี้ยครับ ดูความเป็นไปได้ว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับคนที่มีของคิ3สายนะครับ โอเค แพ้อีกแล้ว <laughs> โอเค อันนี้ตัดมา ผมมีความพยายามนะ ผมยังคิดอีกนะ ว่า เอ๊ะ มันยังไม่ครบในเรื่องของความคิดครับ โอเค เชิญกวนอูก่อน ทีนี้พยายามภาวนาว่าให้กวนอูผมว่าออก skill ก่อน ถ้ากวนอูผมออก skill ก่อน คือตอนนี้มันจะใบ้4เป้าหมายเลย ก็คือ3เป้าหมายขึ้นไปมันจะแรงขึ้นเนาะ ผมภาวนานะ นี่ผมก็ กอนิดนึงครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เอ้ย กวนอูผมฟันก่อนนะ ผมรู้สึกว่ากวนอูผมฟันก่อนนะ เห็นไหมครับ ผลของกวนอูที่แบบว่า skill หนึ่งกวนอูคือดีมากอ่ะคือกวนอูอ่ะถ้าไม่ว่าจะเป็นทัพรับหรือว่าทัพลุกอะครับ ไปบุกเขาหรือว่าจะตั้งรับเงี้ยถ้าวางตำแหน่งได้ดีแล้วก็ เซตตัว damage ไว้หลังตัว buff ไว้ข้างๆเงี้ยผมว่าตำแหน่งถ้ามันได้ใบแล้วคือดีมากเลย อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมฟลุกหรือว่าอะไรแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นด้วยโอกาสที่นั่นแหละครับกวนอูผมได้ใบก่อน พอผมได้กวนอูผมได้ใบก่อนปุ๊บกวนอูแกชะงักไป แล้วก็เนบูแกก็ชะงักไปนิดนึงอะครับ อันนี้ผมชนะ4ทับเลยนะ <laughs> คือทีนี้ผมไม่ชัวร์นะผมขอแบบว่าเอ้ยเมื่อกี้มันฟุกหรือเปล่าวะ ขออีกรอบ คืออันนี้ผมมาตีให้ช่วยทีว่าเอ้ยเมื่อกี้ผมฟุกหรือเปล่า แพ้แล้วครับ <laughs> อันนี้ผมไม่ตีแล้วครับก็คือ แข็งเกินก็คืออันเนี้ยต่อให้เรามีของหรือว่ามีผบ.แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น เรารอลาบใหม่มาครับตัวสกีน่าจะโกงกว่าเนี่ย ผมอาจจะตีพี่เยโดเข้าก็ได้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้ผม ลองแล้วรู้สึกว่าไม่น่าจะโอเคแล้วไม่น่าจะเข้าแล้ว คือเราไม่ฝืนนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ผมด้วยนะครับ